True Vision ให้คุณได้เต็มอิ่มสูงสุดกับศึกช่องภาพยนตร์ชั้นนำคุณภาพระดับโลก พบกับภาพยนตร์ดังจากฮอลลีวูดและทั่วเอเชีย ชมกันแบบจุใจพันกว่าเรื่องต่อเดือน ช่อง True Film Asia ติดตามภาพยนตร์ไทยยอดนิยมในช่วงไทยฟิล์มโชว์เคสทุกวันอังคาร 3 ทุ่ม ช่อง True Movie Hits นำเสนอหนังดังยอดฮิตในช่วง Hollywood Hits ทุกวันเสาร์ 1 ทุ่ม ช่อง HBO พบกับหนังดังลงจอครั้งแรกในช่วง Sunday Premiere ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่ม ช่อง Star Movie พบกับหนังใหญ่ในช่วง Mega Movie ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่ม แต่ถ้าคุณชอบหนังแอคชั่นมันๆแล้วล่ะก็ต้องติดตามช่อง Cinemax เต็มอิ่มกับหลากหลายช่องภาพยนตร์คุณภาพจาก True Vision แล้วมาร่วมกิจกรรมลุ้นชิงรางวัลใหญ่ Philips LCD TV 42 นิ้ว รวมทั้งสิ้น 2 รางวัล เพียงส่ง SMS พิมพ์ Movie วรรคช่องภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบวรรคหมายเลขสมาชิก แล้วส่งมาที่ 482788 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
แหมกิจกรรมดีๆของ True Vision นี่เขาแน่นอนจริงๆนะครับ ยังไงก็ส่ง SMS มาเยอะๆนะครับตัวผมเองผมก็จะว่าจะลองส่งดูเหมือนกันครับเผื่อผมจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะครับลองส่งมาเยอะครับ
ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเว็บ truevisiontv.com ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป